นี่แหละค่ะพี่น้องทุกอย่างต้องอยู่ในความพอดีจังสิว่าดีเว้าเรื่องฝนตกหน่อยก็บ่ดี ตกหลายก็บ่ดีค่ะ นี่คือผลมาจากการฝนตกดีหลายเนาะค่ะ ฝายหน่อยก็เลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งความเสียหายค่ะ ว่าเสียหายขนาดไหน และนี่ก็คือความเสียหายจากฝนที่ตกดีเกินไปนะคะ ที่มองเห็นอยู่ข้างล่างนั่นก็คือ ดินที่ไหลไปจากห้วยหมองนี่เนาะค่ะ เนื่องจากฝายขาดนะคะ ดินไหลลงมาจากข้างบนทั้งเบิด ไหลลงไปในคลองนี่ ลงไปถมนาจนเบิดเลยค่ะ ตอนนี้คือในไหนาบ่เหลือเขาแล้วนะคะ มีแต่น้ำกับดิน ที่ไปถมจนเบิด นี่คือความเสียหายจากภัยธรรมชาติเนาะค่ะ ฝนที่ตกดีเกินไป ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับความพอดี มีหน่อยก็บ่ดี มีหลายก็บ่ดีค่ะ นี่ก็คือความเสียหายจากน้ำฝนที่ตกมากเกินไปนะคะ บ่ตกเลยก็บ่ดี ตกหลายก็บ่ดีค่ะ อันนี้คือไฮ่นานะคะ ตอนนี้โศกลงมาท่วมหัวเลยค่ะ ตะกี้ไฮ่นาไฮ่นั่นกับไฮ่นี่มันเป็นไฮ่เดียวกัน แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากน้ำฝนที่ตกมากเกินไปเฮ็ดให้ฝายขาด น้ำก็เลยมาเซาะเอาดินที่เป็นไฮ่นาหม้องนี้ กลายเป็นคลองบักใหญ่เลยค่ะ เกิดความเสียหายอย่างมาก นี่คือสภาพนาห้วยกอกนะคะ และนี่ก็คือความเสียหายจากน้ำฝนที่ตกมากเกินไปเฮ็ดให้ฝายรับน้ำหนักบ่ได้ขาดเซาะลงไปทับถมไฮ่นาจากพื้นนาข้าวกลายเป็นอย่างที่เห็น
เอายัง